น่ะเขาอยากมาทำฟันที่ประเทศไทย มันเป็นความบังเอิญค่ะ ที่สามีวันก็เข้ามาในเว็บไซต์ เรียกว่าเว็บไซต์คลินิกในประเทศไทยอะทุกคน แล้วเขาก็เลยเห็นโปรไฟล์เราพร้อมกับรูปถ่ายของเรา เป็นโลโก้สีเขียวอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วเขาก็เลยเห็นว่าวันน่ะทำงานจนกระทั่งเราได้คุยกัน แล้ววันก็เลยเล่าให้สามีวันฟังว่า วันเขาถามว่าทำไมเราออนไลน์ตลอดเวลา วันก็เลยบอกเขาค่ะ วันเป็นคนพูดตรงๆ ว่าฉันมีหนี้เยอะมากเธอ ฉันต้องทำงานตลอดเวลาเพื่อที่จะเอาเงินไปใช้หนี้ แล้วทุกครั้ง คือ เวลาวันเลิกงานในสถานเสริมความงามอะค่ะ วันจะอยู่ที่นั่นเลย แล้วสักประมาณ 4-5 ทุ่มถึงประมาณตีสองตีสาม คือสถานเสริมความงามเปิด 10 โมงทุกคน วันก็จะตื่นประมาณ 8 โมง 9 โมงเช้า วันจะนอนตีสองตีสามทุกวันเลยค่ะ เราก็ทำงานจนถึงตีสองตีสามอะ แล้วพวกตีสองตีสามมันจะมี คนที่เขาสนใจข้อมูลที่จะเป็นฝรั่งอะค่ะ คือวันน่ะตั้งใจขายแฟรนไชส์อุปกรณ์สปาไปเปิดที่เมืองนอก แต่สรุปว่าเรายังไม่ทันได้ขายแฟรนไชส์ได้เลย เราได้สามีก่อนทุกคน เขาเห็นเราทำงานเยอะ เขาก็เลยถามว่าให้เขาช่วยอะไรได้ไหม ให้เขาส่งเงินให้ช่วยวันได้ไหม นี่คือคำพูดสามีวันทุกคน วันน่ะเอาจริงๆนะ วันไม่เคยคิดอยากได้เงินเขา แล้วไม่ได้เคยคิดว่าเขาจะต้องเป็นคนรวยอะไรแบบนี้ แล้วชีวิตเราเป็นเมียฝรั่งเราจะได้สุขสบาย ไม่เคยคิดแบบนั้นเลยค่ะ อันนี้คือเรื่องจริง ไม่เคยคิด แต่ไม่รู้ว่าเขาจนแค่นั้นเอง แล้วตอนนั้นพอเขาเสนอตัวค่ะ ว่าเขาขอช่วยเราได้ไหม เราอยากได้เงินหรือเปล่า เขาอะอยากช่วยเรา เขาอยากให้เราทำงานน้อยลง เขาอยากเห็นว่าเราทำงานน้อยลง แล้วเรามีเวลานอนตอนกลางคืนน่ะ คือเขาไม่อยากเห็นเราแบบนั่งทำงานตอนกลางคืนน่ะทุกคน วันก็เลยบอกเขาว่า ตอนนี้วันมีภาระหนี้สินเยอะมาก วันน่ะทำงานหลายอย่าง เงินในแต่ละเดือนของวันน่ะจ่ายหนี้หมดเลย วันไม่เคยมีเงินเก็บเลย ถ้าเขาช่วยวันน่ะ วันอยากแค่ มันคือความใฝ่ฝันของวัน วันก็พูดกับเขาตรงๆค่ะ ว่าวันอยากมีเงินเก็บเดือนละ 10,000 บาท แค่นั้นเองความฝันของฉัน แต่ฉันไม่ได้ขอเธอนะ ทุกคนวันน่ะหยิ่งมาก วันเป็นเมียฝรั่งที่หยิ่งมากทุกคน คือไม่ขอค่ะ แต่พูดค่ะ ว่าฉันแค่มีความฝันแบบนี้อะ เขาก็เลยบอกว่า โอ๊ย ได้เลย ฉันจะส่งเงินให้เธอเดือนละ 10,000 บาท ให้เธอได้เก็บเงินอย่างที่เธอฝันนะ เก็บได้ 3 เดือนทุกคน หลังจากนั้นก็บินไปแต่งงานเลย ก็ไม่ได้อีกเลย ไม่ได้เงินจากสามีอีกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ส่งเงินให้เราอะ คือวันเอาบอกจริงๆว่าวันไม่ได้อยากกอบโกยเงินจากฝรั่ง ไม่ได้คิดจะเอาเงินเขานะคะ พอเขาวันก็ขอเขาแค่นั้น บางคนฟังวันมา บางคนเป็นเมียฝรั่งฟังวันมา กระจอกมากเลย เดือนละหมื่นเหรอ เพราะวันไม่ได้อยากได้เงินเขาค่ะทุกคน ถ้าวันได้เก็บเงิน คือมีเงินเก็บเดือนละหมื่น คือมันเป็นชีวิตที่ดีมากในกรุงเทพแล้วค่ะ เพราะตลอดเวลาที่วันอยู่กรุงเทพเกือบ 20 ปี ไม่เคยมีเงินเก็บเลยจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังด้วยกันนะคะ แล้วทีนี้ พอวันคุยกับสามี 2-3 เดือนแค่นั้นแหละ ทีแรกอะเขามีเป้าหมายว่าเขาจะไปประเทศไทยเพื่อที่ไปทำฟันเดือนธันวาคมค่ะทุกคน เราคุยกันมกราคมมันเลยจำง่ายนะคะ วันกับสตอรี่วันกับสามีวันนะจำง่ายมาก มกราเขาส่งเงินให้วันตั้งแต่มกรากุมภามีนาค่ะ พอเข้ามีนาเขาจากที่เราคุยกันว่าเขาจะมาประเทศไทยเดือนธันวาคมค่ะทุกคน อยู่ๆเขาก็บอกว่าเขาขอไปหาเราได้ไหม เดือนพฤษภาคม เขาจะลางาน 10 วันแล้วไปประเทศไทย เธอไปเที่ยวกับฉันได้ไหม ทุกคนวันจะขอบอกว่า วันน่ะเคยรู้อยู่แล้วนะคะ และมีอคติที่ไม่ดีกับฝรั่งอยู่แล้วว่าถ้าฝรั่งบินขึ้นมาหาคนไทย วันชอบอ่านเรื่องราวเมียฝรั่งค่ะทุกคน แล้วก็ชอบฟังค่ะ ถ้าฝรั่งบินมาหาคนไทยที่เมืองไทย เตรียมตัวได้เลยจ้ะ เธอเสียตัว 100% นะคะ เขาบินไปหาเรา คือวันน่ะฟังมาทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีของฝรั่งนะคะ เขาบินมาหาเราอะ บางคนน่ะเราต้องยอมรับว่าฝรั่งหลายๆคนคิดจะไปเที่ยวเมืองไทยแค่ไปเรื่องอย่างว่าอย่างเดียว แล้วบางคนเขาไม่มีแฟนเขาก็ไปซื้อ ขออนุญาตใช้คำว่าไปซื้อกิน แต่ถ้าเขารู้จักผู้หญิงไทยสักคนหนึ่งอะ เขาได้ฟรีค่ะทุกคน ได้ฟรีแบบที่เขาไม่ต้องจ่ายเงินนะคะ เพราะฉะนั้นวันเคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน วันมีอคติค่ะ เอ้า เธอจะบินมาหาฉัน 10 วัน เอ้า จะให้ฉันไปเที่ยวกับเธอง่ายๆเหรอ มันเป็น